กับสบายดียามเช้าๆพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่าวคำเบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะ ผู้ใดเด้มาหลังนี่เด้คนสวยพี่น้องประจำช่องบ่าวคำ <laughs> เพิ่นสิพาไปเบิ่ง กล้าพี่น้องเอ้ยบ่พอหน้าแล้วกล้าบ่าวคำ ก็เลยสิได้ตกใหม่อีกตาหนึ่งพี่น้อง ร้านเคยหว่านไว้พะบ่บ่บ่เฮ็ดเนาะ บ่าวคำก็จำใจต้องได้เฮ็ดนาอีกปีนี้ กับยาย่า ยังลูก เออไปเบิ่งพุ่นไปเพิ่นชี้บอกไปเบิ่งรถรถคาดหน้าพี่น้อง ไปบ่ ย้านบ่ ฮะ บ่ย้าน ย้าน ย้านอยู่ บ่ กะฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย เจ้าอาจจะพอดีบ่ได้ดูดน้ำตอนแรกว่าจะได้ดูดเนาะ ฝนตกงามอยู่เมื่อคืนนี่ฝน ลูกกะนะพี่น้องมันห่าง จักหวานกะแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะลูกหลานก็เลย คนบ่เคยเห็นหน้า หลานเคยก็เลย อ้ายอ้ายกำลังคาดพี่น้องไปตกอยู่หน้าของ แม่เตียงพี่น้องแม่เบาไก่ตาหน่อยหนึ่ง เป็นข้าวเจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งใกล้ๆปะ โอ้ยลูกจะไปนำบาดนี่ พอยังจะถ่ายคลิปลูกลูกก็จะไปนำบาดนี่เห็นได้บาด อืมอืมอืมมันฮอด รุ่นนี่ตัวน้อยๆนี่มันทอหล่อขึ้นหน่อยวะ ตกกาตกกา บ่พอพี่น้องมึงกว่า โอ้ยมันห่างกันดอกเรียมันบ่ได้ดำดอกแค่นี้ ไปเบิ่งตานี่แกโอ้ยโหพี่น้อง นี่นะ สิว่าแน่เนาะพี่น้องเนาะ เอาเข้าว่าเอาก็บ่แม่นภาพบรรยายคือว่าแหละ มันบ่พอซำนี่ โอ้ ห่าง ห่างปานหัวนี่ก็เกินโทษเด้อ ขายคนหัวล้านผมบ่ปงเนาะพี่น้องเนาะ ลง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  ลงก่อนลงก่อนย่างบาดย่างก่อนดู ค่อยถ่ายให้ย่างก่อน ไปย่างไปพุ่นแหละไปเบิ่งพุ่นแหละ เพิ่นไป ยืมข้าวเจ้าเขามาเนาะพี่น้องจัก เครื่องสอบบ่ ก็สิได้หว่าน ดำข้าวเจ้า ของเขา แม่เบาไก่พอแล้วเม็ดปลาเตียงเพิ่น เพิ่นตกเบิดละสามตาสี่ตาเนาะ หน้าหน้าเบาข้างบ่ได้น้อยได้พี่น้องผู้ ชุดเสียงหูเสียงตาผู้ใด กาสองตาห่างๆนี่บ่พอแล้ว เนาะพี่น้องเนาะซ้ำว่าง่ายซ้ำหน้าหว่านเพิ่น ซ้ำหน้าเขาจะหยอดหั้นนะ พวกมันห่างเนาะ ที่จริงมันงามนี่เพราะว่าเพิ่นปลูก งัวไว้นะเป็นพุ่นพี่น้องบ่ใส่ปุ๋ยก็ได้ กล้าแม่เตียงต้มหลังเขียวกล้วยซ้ำมันพอมันถี่เนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศนำพี่น้องเอ้ย ตามทุ่งไร่ทุ่งนา เดี๋ยวย่าว่าไงลูก ไหนดูดิสบายดีดิ สบายดีดิ เป็นไงฮะ ฮะ ฮะ เป็นไง ฮะ อือหือหลานกับพี่น้องเอ้ยอยู่กับหลานมาคอมกันเลยอือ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  สวยๆไปแล้วสิได้ว่าให้ให้อ้ายคาดไว้ให้จังสิหว่านเองพี่น้อง พอยันบ่นะ ก็พอดีจังบุญเนาะ ฝนตกให้พอดี บ่ได้ปล่อยปลาดอกพี่น้องปีนี้ บ่สามารถสิปล่อยได้ ปล่อยก็บ่อยู่จักไปไสเบิด มีแต่คนกินเนาะ โอ้หน่อไม้ เป็นเหี้ยเบิดมองบ่คำ กินบ่ทัน นอนนี่ก็ทุกนี่ก็ขึ้นแล้วเหี่ยวแล้วนี่ อาทาวานกล้าจังเบิ่งใหม่เนาะพี่น้อง เข้ามุ้งแล้วพี่น้อง <laughs> อย่าอย่า อย่าอย่า
เอามุ่งแล้วพี่น้องเอ้ยอย่าจะ
แล้ว บางครั้งจะไปเก็บงะเก็บมัน ภาพข้างนอกให้เบิ่งพี่น้อง
ยายกับข้ากับตื่นนะคะบอกออกพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง
ตื่นมาเบิ่งแต่อุ้งอิงพี่น้องอันนี้นะ บ่เห็นหยังกับหลานนี่แต่อุ้งอิงอุ้งอิง
มีอย่างเดียวบอก
เพิ่นสินอนกันพุ่นแหล้ว สี่ห้าทุ่ม เบิ่งอุ้งอิง พี่น้องก็คือกันเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งคือกันแหละเนาะ ช่วงนี้กำลังมาแรงแซงคิว เราจะพาพี่น้องเขาไปเบิ่ง สวนบ่อคำ เพื่อมีอะไรดูเพื่อพ่อแม่พี่น้องอยากเบิ่งอยากชม แบบธรรมชาติธรรมชาติพี่น้อง กล้วยก็โอ้เป็นหมากได้พี่น้องกำลังเริ่มออกปีเลยเครือใหญ่เนาะเครือแรกของบ่อคำปลูก ต้นใหญ่ดีพี่น้อง บ่อคำที่เริ่มต้นจาก จากศูนย์เนาะพี่น้อง <laughs> ต้นนี้ก็คือเหมือนกันครับพี่น้องกำลังที่จะออกปีกัน ถือเป็นสองต้นที่สอง ต้นนี้ก็แม่นแบะและงัวมากินพี่น้องเอ้ยกำลังงาม บ่อคำก็ได้ปลูกเป็นยา งัวกับแบะเห็นคัก เป็นยาคักเห็ดเวียงไปเลย กำลังปงยอดใหม่อีกแล้ว อันนี้จะเป็นกล้วยหอมพี่น้องโอ้ยงัวเห็ดต้นยามแรงเนาะเบิดเลย นี่ก็กล้วยหอมลูกสาวปลูกเหลือเสียก็บ่ได้งัว งัวพี่น้องเอ้ย ต้นมะพร้าวก็จนสิเบิดนั่นน่ะ หน่อไม้ก็ ขึ้นเหี่ยวไปแล้วพี่น้องงัวรอบนี้ ก็ได้ปลูก ผักยังว่านี่เท่าใหญ่เท่าใหญ่ก็ปลูกนี่ โอ้ผักปังพี่น้องผักสไล อาหารการกินเพียบมีหน่อไม้หน่อตอกมี ตะไคร้พี่น้อง หัวไชไคร้เนาะ แล้วก็หัวข่าเด้อกำลังงาม หน่อไม้ ขึ้นเหี่ยวไปแล้วพี่น้อง กำลัง ขึ้นเหี่ยวแล้วอ้องบ่เห็นเนาะ มันมืดพี่น้อง เห็นบ่ ขึ้นเหี่ยวไปแล้ว นี่ก็กำลัง เหี่ยวแล้ว ใบผักอีตู ไทย ขึ้น นี่กำลังขึ้นอยู่ใหม่ก็มี ขึ้นเหี่ยวก็มี ก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้องบางครั้งก็บ่บ่ได้ซื้อดอกไปเป็นหน่อไม้ตอก ผักเป็นหญ้าก็ได้ โอ้ยสวยบ่พี่น้อง กล้องมันบ่เบิ่งไปนึง ลุ่มลื่นดีเลยพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจบ่าวคำเด้อพี่น้องกด ซับสไครบ์ให้บ่าวคำเด้อพี่น้อง ผู้ติดตามก็ยังไม่ถึง สองพัน เลย สองวันสามวันแล้วพี่น้องไม่ได้ลงคลิปเพราะไม่มีเน็ต เพิ่งได้เน็ต วันนี้ ก็เลย ถ่ายทำบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ มาฮอนี้ขอให้มี เอฟ ซี บ่าวคำทุกคนมีแต่ความสุขกายสบายใจ ให้เขามากดคอมเมนต์ให้ขอให้ถูกเลขถูกเบอร์เด้อพี่น้องร่ำๆรวยๆสบายดี